ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ตรงไปตรงมา ตรงจุด เจาะลึกชัดเจน สถานการณ์ตรงประเด็น
มาพบท่านทั้งหลายที่นี่ นะครับก็หลายปีนะครับที่ผมมายืนอยู่ที่ห้องนี้ บางปีก็อยู่ชั้นล่างนะครับบางปีก็อยู่ที่ห้องนี้ วันนี้ก็จริงๆแล้วก็มีหลากหลาย ภารกิจนะครับจริงๆถึงแม้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็ ก็ยินดีมาพบท่าน ก็ในความเป็นจริงก็ไม่ทราบหรอกว่าจะต้อง ต้องโยกย้ายอะไรต่างๆแต่ก็ไม่เป็นไรก็ยินดีน้อมรับ ในมติครม.ทุกประการก็พร้อมที่จะเดินหน้า ต่อไปในวันข้างหน้าแต่สิ่งที่สำคัญที่มาวันนี้คือมาพบปะท่านเพราะเป็นกลไกที่มีความสำคัญต่อจังหวัดชายแดนภาคใต้และประเทศไทย วันนี้วันที่ห้ามีนาคม ห้ามีนาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ก็ถูกกำหนดให้เป็นวันนักข่าว นะครับเมื่อหกสิบแปดปีที่แล้ว แล้วก็วันที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในช่วงเวลานั้น สี่สอง สิบห้าขออภัยก็เป็นวันนักข่าวหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย นะครับก็ สถาปนาขึ้นมา ผมคิดว่าความสำคัญของนักข่าว หรือสื่อมวลชนในปัจจุบัน ก็มีความสำคัญถึงได้มีวันของท่าน ได้มีการสถาปนาวันของนักข่าวหนังสือพิมพ์ ขึ้นมานะครับเพราะว่าทุกสังคมย่อมมีคนกลุ่มหนึ่งที่จะทำหน้าที่ในการ ในการสอดส่อง ตรวจตรา สภาวะการต่างๆที่เกิดขึ้น ทั้งที่ดี ที่ไม่ดี และก็ที่จะเสนอแนะ ต่างๆนะครับเพราะนั้นคนที่ทำหน้าที่นี้ก็ถูกเรียกว่าเป็นนักข่าว นักสื่อสารมวลชนใน ยุคต่อๆมา เพราะท่านก็ทำหน้าที่นี้มาอย่างยาวนานนะครับในการก่อตัวของ ของสมาคมก็เกิดขึ้นมาที่กล่าวมาเป็นเวลาหกสิบแปดปีแล้วก็ท่านทั้งหลายในประเทศไทยก็ได้ทำหน้าที่นี้มาอย่างดีตลอดมา ในส่วนของสมาคมหนังสือพิมพ์ภาคใต้นะครับทาง พี่ไชยยงค์ก็ทำหน้าที่เป็นนายกสมาคม แล้วก็มีกรรมการและมีท่านทั้งหลายนะครับก็ทำหน้าที่ในพื้นที่อย่างดีตลอดมานะครับในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อาจจะมีบริบทที่ไม่เหมือนพื้นที่อื่นๆของประเทศไทย นะครับมีบริบทที่ไม่เหมือนพื้นที่อื่นของประเทศไทยเพราะเนื่องจากว่าในพื้นที่อื่นๆอาจจะมีลักษณะ ของสถานการณ์หรือสภาพสังคมที่ ไม่เหมือนกันมีความแตกต่างแต่ที่นี่พี่น้องประชาชน อยู่ในสังคมคุณธรรม คนร้อยละแปดสิบนับถือศาสนาอิสลาม นะครับเชื้อสายมาลายู พี่น้องอีกส่วนหนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บ้างในบางพื้นที่ก็เป็นคนไทยพุทธ นะเพราะนั้นวิถีชีวิตจะมีความหลากหลาย แล้วก็เผอิญว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา นานมาแล้วจริงๆแล้วสถานที่แห่งนี้มันมีบริบทของความความไม่เข้าใจ สั่งสมมายาวนาน นะครับสั่งสมมายาวนาน ก็ หากเราย้อนหลังไป สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า ก็ สองร้อยสามสิบเจ็ด ปีผ่าน นะครับที่สยามเคลื่อนเข้ามาในพื้นที่จังหวัดในพื้นที่ปัตตานีแห่งนี้ แล้วก็เมื่อ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีก่อน สิบ มีนา สองสี่ห้าสอง ก็มีรัฐชาติเกิดขึ้นมีเส้นเขตแดนเกิดขึ้นตลอดมา หลังจากนั้นบริบทภาคใต้ก็เปลี่ยนไปเรื่อย สองสี่หกสี่ มีพระราชบัญญัติประถมศึกษาแห่งชาติก็ส่งบริบทต่อการที่กลุ่มบางกลุ่มก็อาจมีความไม่เข้าใจต่อกัน ผ่านช่วงเวลาไปจนถึงยุคจอมพลป สองสี่แปดหนึ่ง สองสี่แปดเจ็ด รัฐานิยม สิบสอง ฉบับก็ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกคนในพื้นที่ต่างๆมากมาย นำไปสู่การเรียกร้อง สองสี่เก้าศูนย์ นำไปสู่สิ่งที่เกิดขึ้น สองสี่เก้าหนึ่ง นำไปสู่เหตุการณ์เมื่อ สิบสาม สิงหาคม สองสี่เก้าเจ็ด หลายสิ่งหลายอย่างเดินหน้ามายาวนาน ความไม่สงบก็ก่อตัว สั่งสมมาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยาวนาน ยาวนานจำเป็นอย่างยิ่งต้องเดินหน้าต่อ ต้องหยุดเงื่อนไข ต้องดึงฟืนออกจากกองไฟให้ได้ ไม่ว่าบริบทของอัตลักษณ์ หรือในเรื่องของการบริหารจัดการอำนาจในจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไป อีกภาพหนึ่งที่ซ้อนทับกันอยู่แยกกันไม่ออก คือเรื่องของคุณภาพชีวิตของประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งก็ ยากจนลำบาก ด้วยหนึ่งวิถีชีวิตของคนที่นี่ต้องยอมรับความจริงว่าเราเรียนในทิศทางส่วนใหญ่ไปมิติศาสนา ซึ่งยากพอสมควรในการที่จะหาอาชีพ ส่วนหนึ่งก็คืออาจจะมุ่งไปในส่วนรับราชการ ก็ยากพอสมควรในการที่แสวงหาอาชีพ แล้วก็ความนิยมเรื่องการค้าขายต่างๆมันก็น้อยกว่าพื้นที่อื่นก็ทำให้คนที่นี่ส่วนใหญ่ อยู่ในภาวะของการว่างงาน ครอบครัวใหญ่ มีบุตรหลายคนสภาพความยากจนที่ข้ามรุ่นต่อรุ่น ส่งผลทำให้ภาคใต้บริเวณภาคใต้ทับและซ้อนกันอยู่สั่งสมอย่างแยกกันไม่ออก เวลาผ่านไปนะครับ นานพอสมควรเราพยายามคลี่คลาย ก็พยายามทำทั้งสองมิติวันข้างหน้าก็ต้องเดินหน้าต่อไป นะครับท่านในฐานะเป็นองค์กรที่กล่าวมา ในฐานะเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ช่วยกันดูแลช่วยสอดส่องแล้วก็ทำหน้าที่ขอขอให้ท่านได้ทำหน้าที่ของท่านอย่างสมบูรณ์ต่อไปในการสะท้อนสิ่งที่ดีออกไปสู่โลกภายนอก สะท้อนสิ่งที่อาจเป็นสิ่งไม่ดีเพื่อให้มีการแก้ไข สะท้อนสิ่งที่เป็นความเดือดร้อนประชาชนในทุกมิติ ให้ได้รับการแก้ไขหรือคลี่คลาย ครับผมหวังว่าท่านจะเป็น บุคลากรเป็นคนกลุ่มหนึ่งที่จะทำหน้าที่นี้ต่อไป เพื่อให้จังหวัดชายแดนภาคใต้ กลับคืนสู่ความ สงบในอนาคตต่อไป เราไม่อยากเห็นใครต้องสูญเสียในแผ่นดินนี้อีก ผ่านเวลามาอีกเดือนกว่าๆก็ครบ ยี่สิบ ปี เหตุการณ์มันเกิด เมษา สี่หก นะครับ ในขณะที่ทหารนวิทินส่วนหนึ่งเสียชีวิตที่สุขิริน ตามเรือตำรวจพลล่ม แล้วก็สี่มกราคมสี่เจ็ด อีกไม่กี่วันก็จะครบ ยี่สิบ ปี เราสูญเสียไป ห้าพันแปดร้อยแปดสิบ กว่าคน เสียชีวิตทุกอาชีพ บาดเจ็บ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าคน เป็นผู้พิการประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ ป่วยติดเตียง สามสิบแปด มีเด็กที่อายุไม่เกิน ยี่สิบห้า หรือยังเรียนไม่จบปริญญาตรีที่ต้องส่งให้จนจบ อีก สี่พันสี่ร้อย คน ช่วยกันอีกแรงหนึ่งท่านข้างหน้าในวันข้างหน้า เพื่อที่จะให้ จังหวัดชายแดนภาคใต้เดินหน้าต่อไป ผมอาจมีโอกาสในวันหน้าก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่เมื่อมีมติคณะรัฐมนตรีให้ขยับ ก็ยินดีน้อมรับปฏิบัติทุกประการ หากเดินหน้ามาสู่ภาคใต้อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่นะครับ แล้วก็ ช่วยกันคลี่คลายปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไป ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับมติคณะรัฐมนตรีผมน้อมรับ ก็จริงแล้วถามว่าทราบไหมไม่ทราบมาก่อน เพราะในความเป็นจริงก็เสนอต่ออายุตามปกติไปตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มีนา ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ แต่ว่าเมื่อผู้บัญชา เห็นชอบว่าควรจะ ย้ายประจำที่อื่นก็ยินดี น้อมรับปฏิบัติภายในค่ำวันนั้น นะครับ จึงถามว่าทราบไหมก็ไม่ทราบ อันนี้เราถามว่าไม่ทราบ แต่ก็ยินดี เพราะโดยวินัยของข้าราชการน้อมรับปฏิบัติ เราทำถึงเย็นของแต่ละวันก็ถือว่า ภูมิใจได้ทำนะครับ อนาคตข้างหน้าก็อีกเรื่อง เพราะในเมื่อทาง คณะรัฐมนตรีได้มีมติ ผมปฏิบัติทันที นะครับ ก็ถามว่าทราบก่อนไหมไม่ทราบ เพราะว่าเสนอต่ออายุไปตามปกติ ปกติแล้วจะต่ออายุได้สองครั้งครั้งละหนึ่งปี ก็ขอบคุณที่ได้ร่วมมือทำงานกันมาเต็มที่ แล้วก็พร้อมเดินหน้า อนาคตข้างหน้าก็อาจจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมาก็มีโอกาสอาจจะได้ร่วมกันอีก หัวใจเต็มร้อยนะครับ เราคิดว่า ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เราเดินบนท้องถนน กับระเบิดที่อยู่ตามท้องถนน ใช้เทคโนโลยี ใช้เครื่องไม้เครื่องมือ ค้นหาได้ กู้ได้ แต่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ กับระเบิดในหัวใจคน ความเข้าใจความเข้าถึง ถึงจะเก็บกู้และคลี่คลาย มีโอกาสจะร่วมกันในท่านอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเก็บกู้ความรู้สึก ในหัวใจของพี่น้องประชาชนในภายภาคหน้า ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับ ขอบคุณครับ ทุกอย่างถูกกำหนดว่าให้เราทำอะไร แต่ผมหัวใจเต็มร้อย
แล้วหลังจากนี้เนี่ยพอเกษียณไปจะกลับมาช่วยพื้นที่ มีโอกาสไหม
เดี๋ยวบางทีเราต้องกำหนดชีวิตตัวเราเองเมื่อเวลาใกล้เข้ามาแล้ว
นะ
ใช่แล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณมาก ขอบคุณมาก หัวใจ หัวใจ
เราเราสะอื้นมาแต่วันแรกคำสั่งออกมาแล้ว
ไม่เป็นไรครับ จิตวิญญาณของข้าราชการ
มันต้องเข้มแข็งไว้นะฮะใช่
และเคยเป็นทหารมาเก่าเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ปฏิบัติทันที
ใช่ใช่ใช่ ทุกคนก็ตกใจหมดของคำสั่งที่ออกมาคือทุกคนไม่รู้
พร้อมปฏิบัติ
เหมือนฟ้าผ่าลงมาแต่ก็ไม่เป็นไร
และเก็บของทันที
เดี๋ยวพอที
ใจ
คนนี้ผูกพันมากกว่า
ใจ ผมมาทุกปีที่นี่
ครับครับผม
ไม่ได้มาเพราะผมสำคัญมาเพราะท่านสำคัญ
ครับอีกอย่างนึงครับผมอยู่สบตมานานผมผ่าน การเป็นผู้ร่วมงานกับเลขาสบตกับผบกับผอสบตมาทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่ยุคของท่านเจริญจิตณสงขลาเพราะนั้นเนี่ยครับผมเข้าใจว่า แต่ละท่านเนี่ยครับอาจจะมีแนวคิดคนละแบบคนละอย่างแต่ในยุคของท่านนะครับเป็นยุคที่ สบตนะครับผมเชื่อมั่นว่ามีความโปร่งใสที่สุดนะครับส่วนในเรื่องของผลสัมฤทธิ์ผลในเรื่องการพัฒนาเป็นอย่างไรหรือไม่นั้นนะครับผมถือว่ามันเป็นองค์ประกอบอีกส่วนหนึ่งเราทำคนเดียวไม่ได้นะครับมันจะต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่างในการที่จะทำให้ผลงานแต่ละชิ้นเนี่ยประสบความสำเร็จผมยกตัวอย่างง่ายๆกับผู้ช่วยสุนิสาตลอดว่าอย่างกรณีของสนามบินเบตงไม่ใช่เรื่องของสบตสบตเนี่ยมีหน้าที่มาทำให้สนามบินมันใช้ได้แต่สุดท้ายเมื่อมันใช้ไม่ได้เนี่ยครับมันก็คือใช้ไม่ได้
มาไง
นะครับเพราะนั้นนะครับ ผมในฐานะที่เหมือนกับเลือดเนื้อเชื้อไขของสบตตั้งแต่มีสบตมาผมเป็นที่ปรึกษามาตลอดผมยืนยันด้วยเกียรติยศของ ของของผมเนี่ยซึ่งพวกเรารู้จักผมดีว่า เลขาธิการสบตคนที่ทำงานเนี่ยที่ผมประทับใจที่สุดมีสองท่าน นะครับหนึ่งท่านสมเกียรติผลประยูรสองท่านทวีสอดส่อง นะครับวันนี้ครับก็ ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าอีกห้าเดือนยังไงท่านก็เกษียณอายุแต่ก็ยังอยากจะให้ท่านทำหน้าที่จนกว่าจะเกษียณอายุนะครับแต่เมื่อการเมืองมันเป็นอย่างนี้นะครับผมก็เห็นกับท่านว่าหัวใจครับ นายว่ายังไงก็เอาอย่างนั้นเมื่อผู้บังคับบัญชาเห็นว่าเราต้องไปอยู่ที่นั่นก็
เอาตามนั้นเลย เอาตามนั้น
ครับนะครับ
ทันที
ครับ ครับ
ตามนั้นทันทีตัวไปหัวใจอยู่
นะ ครับ ครับนะฮะผมก็คิดว่าครับในโอกาสต่อไปนะครับบุคคลอย่างท่าน สมเกียรตินะครับยังมีโอกาสที่จะมาทำประโยชน์ให้กับแผ่นดินอีกมากมายชีวิตของคนนะครับมันไม่ได้จบแค่เกษียณอายุผมเชื่อมั่นครับขอบคุณมากครับท่าน
ใช่ใช่ใช่
ผมจะเริ่มต้นกำหนดชีวิตเองแล้ว
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ นะครับเพราะว่าแล้วผมเชื่อมั่นผมอาจเป็นเกษตรกรดีเด่นคนหนึ่ง
ส่วนทุเรียนไหมครับ
นะ
ทุเรียน
ส่วนลำไย
อ๋อลำไย
ขอเป็นกำลังใจครับ
โอเคโอเค